สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้กลับถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาชมดอกไม้กัน ดอกไม้แล้วก็โบสถ์คาทอลิก อยู่ตรงวงเวียนเลยนะคะ เราห่างหายไปจากดอกไม้มานาน กลับมาดูดอกไม้ที่ เฮลิเซาสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่ติดตามรับชม วิดีโอของเรานะคะ เราก็จะไปหาเพื่อนเช่นกัน แต่อาจจะไปช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าภารกิจมันมีหลาย ดอกไม้สวยๆเลยค่ะ จัดเป็นชั้นๆชั้นๆ ที่เราถ่ายนี้ถ่ายแต่เช้านะคะ มันก็เลยเห็นมีรอย มีแดดกับไม่มีแดด อีตรงไหนร่มมันก็ แดดมันสาดมา ดอกไม้สวยมากเลย เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เช้ามาก รถก็ยังไม่ทันวิ่งนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ ขอมอบดอกไม้ให้คุณ ดอกไม้ใกล้ๆโบสถ์ อยู่ติดกับโบสถ์เลยค่ะ ที่ตำบลของเราก็จะมีสองศาสนานะคะ ศาสนาคริสต์ คาทอลิก แล้วอีกก็ ศาสนาคริสต์เหมือนกัน แต่ว่า คนละนิกาย โปรเตสแตนต์ ให้ชมว่าเขาจัดดอกไม้ไว้สวยมาก มีแต่สวยๆเลย กลับไปเมืองไทย1 เดือน พาเข้าแต่สวน ไม่ได้เห็นดอกไม้เลยนะคะ พอกลับมาสวิต มาเจอดอกไม้สวยๆรีบเลย รีบเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆ สวยจริงๆนะคะ ดอกดาวเรืองก็ดอกใหญ่ใหญ่ ดอกอันนี้ไม่รู้ดอกอะไร คล้ายๆดอกทานตะวัน ดอกสีขาวนี่ มาร์กาเร็ตเตน มีต้นกล้วย มีต้น พุทธรักษา ดอกสีแดงก็ ยูเรเนียม ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการชมดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆ เพลิดเพลินไปกับดอกไม้ ตรงนี้ดูสิสีเข้ากันเข้ากัน นี่ก็ต้นพุทธรักษาของเรานะคะ ก็ยังมาบานอยู่ที่ต่างประเทศ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ